มันไม่เสียใจเลย
ไม่ใช่ ไม่เสียหรอก
ถ้าเสียเว้นช่วยจ่าย
เดี๋ยวไปกินข้าวต่อเวฟข้าวให้แล้ว
เรื่องของเบน ไม่ได้มีพูดอะไรนะ
อืมมี
มีพูดด้วยเหรอ
มีแค่สองเพลงแหละ
พูดด้วยเหรอ
อืม
ต้องพูดทุกคนเลยวะ
ไม่ แล้วแต่เรามากกว่า
แล้ววันซ้อมไม่จะพูด คือ
ไม่พูดเลย
ควรที่จะพูดนะเพราะว่ามัน เราไม่รู้ว่ามันจะยังไง
มันไม่ได้เตรียมตัวว่าจะพูดว่าอะไรอะเป็นแค่
เราต้องมีสคริปต์เบนถ้าไม่งั้นเบนจะ มันจะ คือแค่มีสคริปต์ว่าเราจะพูดอะไร แล้ว detail ค่อยใส่ลงไปวันนั้น
ใช่ คือเป็นไม่ได้ตั้งใจว่าเอ้ยจะพูดคำว่าอะไรเป็นแค่คิดว่าเบนจะขอบคุณเขายังไงแค่นั้นแหละ แล้วก็ ไปพูดเอาบนเวที